ครับพี่น้องครับ วันนี้บ่าวภูไทบ้านแวงมา วัดด่านไหนี่เนาะ มารอบเสนอแล้ว เบิ่งไปท่านโถยครับนี่คือทางลงมานะครับทางลงมา เพื่อได้บันได เหล็ก กระปูนครับ เป็นป่าอยู่นะครับเป็นป่ามันมีทางป่าอยู่น้อง เลาะลงเบิ่งก่อน แต่ว่านักท่องเที่ยวสิมา เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่พี่น้อง เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ มื้อนี้ก็คงจะได้เนี่ย บ่าวภูไทมาบินเดียวแล้วครับ มาหาคลิปพี่น้องเบิ้งครับนี่ลงบันไดนี่ครับลงขั้นไดนี่ ไปได้คักเลยครับพี่น้อง เด็ด ลงเบิ้ง ทำพระ กุ้งไม้กับมึงเนี่ย เราคือเที่ยวคือเรามาอยู่ครับมัน อากาศหบอบเมาพี่น้องเอ้ย นะเบิ่งเนี่ย เป็นภู เสียง นักท่องเที่ยวมาเนี่ย นักท่องเที่ยวมาเนี่ยเนาะมาหาชายทำบ่เนี่ย มึงเนี่ย มึงเนี่ย นี่เป็นบันไดลงครับ เนาะ บันไดเล็ก เนาะนักท่องเที่ยวมาทางเรือเนาะนี่ มุกดาหารบัว ว้ายเรือมันมาไกลแต่วันนี้ มึงเนี่ยพี่น้อง มานำเดียวสองคนเพิ่นว่า มีแต่มือกองหมดเด้นี่นะมาเที่ยวกันเอากองมาพร้อมนะ มึงเนี่ย คือเพิ่นแกะสลักไว้ครับนี่ แกะสลักอันพระพุทธรูปหรือ แกะรูปหลวงปู่ไว้ครับนี่ อยู่ตามก้อนหินเนี่ยพี่น้องเลย ฝีมืออยู่นี่ มึงเนี่ย ลงไปนี่ นี่นะทำ พี่น้อง ทำพระ เป็นถ้ำพี่น้อง เป็นตะเบิ้งอยู่พี่น้องเลย แต่พ่อได้ยินแต่ชื่อครับ นักท่องเที่ยวมา วัดภูดานไหภูดานไห นี่เอาเบิ้งครับ เอาวาง สุมกงไห้นี่ครับพี่น้องทำกงไห้ เบิ้งแน่ โอ้เพิ่งแกะสลักครับ ตามหน้าผาครับพระพุทธรูป ฝีมืออีหลีเด้พี่น้องเอ้ย นะ หินแท้เด้ครับนี่ หินแท้เลยครับนี่ ก้อนหินหน้าผานะครับนี่ เพิ่งกำลังปรับปรุงซ่อมแซมอยู่มั้งนี่ ก้อนหินโล้นๆเลยครับ โอ้ย ฝีมือครับ แล้วก็พระกระจาย หินโล้นๆคือเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังซ่อมแซมเลยแล้วครับเนี่ย ปรับปรุงหมดเลยละ เข้าวัดด่านไหอยู่ในเขตของ บ้านกุดหว้าเนี่ยพี่น้องบ้านกุดหว้า อำเภอบัวขาวครับกุฉินารายณ์ครับ หลายมองหลายบ้อนอยู่ทางเทิงครับเห็นหลายอยู่นะครับเบิ่งมีท่านโถ ได้หมดคุมองคุบอนแล้วครับ นี่ เบิ่งมีโถแล้วครับมื้อนี้นะครับนี่เอาส่วนนึงครับมาเบิ่งเพื่อพี่น้องเบิ่ง ครับลงไป ส่วนนี้ครับ ลงขั้นไดนี้ครับ ลงขั้นไดนี้ นี่ เพิ่งติดไฟไว้ครับนี่ กลางค่ำคืน แล้วเพิ่งแกะสลักนะครับก้อนหินนะครับ เป็นพระพุทธเจ้าครับปางไปเลยนะ พระนอนครับพี่น้อง ที่หิน แกะสลักไว้หมดพี่น้องเลย พระพุทธรูปทั้งหมด มุมนั้นก็ได้ครับ ทุกก้อนหินนะครับเบิ่งแล้วก็ ที่เจอก็ไลค์ก็แชร์เด้อพี่น้อง เอาคลิปเพื่อพี่น้องเบิ่งครับมาถ่ายคลิปเพื่อพี่น้องเบิ่ง นี่ แกะ สลัก ก้อนหินครับ สวยงามเลย ที่เจอก็ไลค์ก็แชร์เด้อพี่น้อง เอาคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนครับ เอาบางส่วนเพื่อพี่น้องเบิ่งสักก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งทางหน้าเขาว่าเริ่มเป็นแล้วเลยครับ นี่เห็นแล้วครับลงมานี่